สามเทพจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง
สามเทพครับ เอาละเว้ย โอ้ ไป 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 จะไปไหนเนี่ย
เออ มันออกอ่อนอยู่ มันออกมาที่เพียง
โอ้ย จะไปไหนลูกเอ้ย จะไปไหนเลย โอ้ย บ่มี เฮ้ย บ่ไหลเว้ย บ่ บ่
ประมาณบางทีเส้นเลยเกี่ยงตับ
มาเหนือ เพราะว่ามีลูกไก่
เนี่ยมันนิ่มนี่
ผมอยู่นี่
โอ้ย บ่เกิน 50 50 มันได้บ่ เลข 50 มัน
260
ผ่านละค่ะ
260 ผ่านไป แต่ว่ากินกัน แต่
ว่าแผลล่างนี่สบายใจ
ผ่าน 350 ต้องได้แบบนี้
อย่างเงี้ย ไม่ออก 50 ยังจริง
หาก็ได้ 290
ได้บางทีผ่าน 350 ผู้ใดมีเจตนากับเจ้าลุย 350 ผ่าน นั่น อีก 50 จะได้ก็ได้
เว้ย
ได้ ได้
30 มันสิได้บ่นี่ เออ
เจ้าสะอาด 50 จ้ะ ได้ทุกวินะ ได้ทุกวิ ลงงาม
พาเต้นไปครับ 5 4 3 2 1 ตุ้ม 340
340 คะแนน
340 คะแนนครับ เรียบร้อย
ไฟซ้ำนี่ล่ะ
เจ้า